สวัสดีครับอยู่ผมเบสนะผมสารถถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า IKV 91-105 นะครับผมซึ่งคันนี้ผมเป็นรถถังเบานะของประเทศสวีเดนนะผมสำหรับวันนี้นะผมเป็นรถถังที่ผมค่อนข้างจะเล่นบ่อยอยู่นะผมเพราะมันค่อนข้างจะคล่องตัวมากเลยนะแล้วก็ปืนค่อนข้างจะแรงนะครับแต่กระสุนที่ผมจะมาในวันนี้ผมเป็นลูก APFSDS นะผมเจาะเกาะสูงสุดอยู่ที่ 258 มิลลิเมตรนะผมในระยะ 10 เมตรนะครับถือว่าแรงอยู่นะผมแรงอยู่แต่ถ้าเราวิจัยไปเรื่อยเนี่ยมันจะปลดลูก APFSDS มานะผมลูกนั้นจะได้สนุกกว่านี้เยอะแล้วคุณก็จะสบายเพราะลูกมันเร็วมากนะครับยิงไกลมันเลยแล้วก็คันนี้นะผมมีเลเซอร์ rectify ให้ด้วยนะครับทำให้คุณยิงไกลหรือไกลไกลใกล้อะไรเนี่ยยิงได้หมดทุกระยะนะครับแค่คุณกดวัดแล้วคุณกดคลิกซ้ายยิงได้เลยนะครับโอเคนะผมเราโม้มาเยอะละส่วนเราจะเป็นไงนะผม เราไปดูกันเลย แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมทุกคนไปเถอะ เนี่ยมันยังยิงกันอยู่เลยเนี่ยว้าย ไปจะเอ๋มันดีกว่า อันแน่ยิงไรอ่ะยิงด้วย <laughs> เป็นไรเนี่ย Object 685ผมตายไป แล้วข้างหน้าผมตรงนี้น่าจะเดือดเลยล่ะ ขวามือ มันปล่อยควัน หวัดดี เอ้า <laughs> โดนลัด เพื่อนยิงไปก่อน ไปต่อครับผมผมว่ามีอีก เนี่ยขี่เข้าไปเลย เนียนไปกับฝูงชน เงียบว่ะ ท่านก็จะเป็นซ้ายมือครับ ใจเอ๋ ใจเอ๋ไม่มี ไกลๆฮะแถวบ้านเลยอะโอเคมาเลยอุ้ยไม่มี เฮ้ยมันเงียบจังอะเงียบผิดปกติแล้วเนี่ย อ๋อโอเครู้เรื่อง มาบเขาให้ มันจะ M5 นะ ใช่ไหม ไป โอเคป้อมแตกไป ใช่ละใช่ชัวร์ โอเคไม่น่ารอดแล้วครับผม ตายซะนี่สปอตทีนึง <laughs> สปอตได้ทีนึง ใช่ผมเป็น M551 ครับผมที่ตายไป แล้วก็จะมีทางตรงข้างหน้าเรานะผม1คันนะ ไปล่ามันกัน จะเส้นนี้มันจะอันตรายไปไหมอ่ะ แต่ก็นั่นแหละใครสนกันเล่าขี่ไปเลย เล็ง ตูดสวยๆแต่ขอยิงข้างบนก่อนโอเคตาย เป็นเดม48ครับผม กลับลำ ดักเลย เยอะๆของฟรีของฟรี ใครๆก็ชอบไหมอ่ะ เอาตรงนี้ละกันโอเคช้อปปิ้ง มาละ มันไม่ใช่เชอร์แมนว่ะ โอเคเพื่อนผมมาแน่ มันกลาดมันกลาด จังหวะนัวนี้ ลอยเข้าไปยิง <laughs> แล้วก็ถอยออกมา <laughs> อาศัยจังหวะฟรีอะครับ ถอยยาวถอยยาว น้ำมันผมรั่ว มับก็ให้ไปอีกหนึ่งคัน T54ครับผมตาย มีครับมีอีก กำลังมาเลย เนียนก่อน เนียนไปกับซากรบ บ้านจะประมาณตรงนี้ รอเต็มคันได้เลยช้อปปิ้งจุดอ่อน มาแน่ ไม่มาว่ะมันเห็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดอะแฟตกูไปแล้ว เซนทูเรียน ไม่ใช่ว่ะ ตายไหมเก็บไป3มีคันนึงรอดไป ลองเช็คขวาก่อนมีอะไรให้ยิงบ้าง ไม่มี ไปเก็บงานกันครับมันรอดไปคันนึงใช่ไหมก็อย่าปล่อยให้มันรอด ไปเก็บงานก่อน รอดไปคันนึงใช่ไหม ว้าว อุ้ย ดีนะมันยิงไม่ได้อะ <laughs> สะดุ้งเลยแม่งเล็งปืนไปแม่งโอ้โห เล็งรออยู่เลยอะ โชคดีไปครับผมที่มันยิงไม่ได้ ไปต่อ บ้านเขาก็เหมือนบ้านเราแล้วตอนเนี้ย เสียงเพื่อนเรา ไปโอเค ทะลุทะลุทะลุ ยิงซ้ำอีกลูกนึง ถ้าไม่ตายโอ้ เราจะบอกเลยถ้าไม่ตายผมจะเอาลูกระเบิดยัดมัน แต่ตอนพี่แกพีชีพไปละ ก็โอเค ยังไงยังไงทีมเขายังไงออกไปแม่เราอะไปดิโชว์ตัวกันหน่อย เจ๊มาแล้ว บางกรอบเอา โอเคครับผมจบเกมไปก่อนเป็นเกมที่ดี ค่าได้เยอะอยู่ครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้วิจัยลูกซาบอตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับลูกนี้ผมจะเจาะสูงสุดอยู่ที่203เอ้ยไม่ใช่200 337มิลลิเมตรผมในระยะ10เมตรครับผมก็ถือว่าแรง ทีเนี้ยรถคันนี้ก็จะเป็นรถถังที่ OP มากนะครับผมด้วยความที่แบบมันก็คล่องตัวในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมให้เลย10เต็ม10สำหรับตอนนี้นะครับ แล้วสำหรับคันนี้ผมจะมีคลิปพิเศษให้คุณด้วย แต่ยังไม่ปล่อยตอนนี้หรอกนะ รอลุ้นไปก่อนรอลุ้นไปก่อนแต่มีแน่นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคโฟกัสเกมกันดีกว่า หัวซ้ายซ้ายจริง ของแท้และเปิดไปพิสูจน์ดิว่าศัตรูอยู่ทางซ้ายหรือเปล่า <laughs> ให้ผมนำก็ได้นะ เดี๋ยวผมยอมเสี่ยงเอง ไป อย่าไปหยอง มันโดนยิงแล้ว มับเขาให้ 2S3 2S3M ของรัสเซียผมตายไป เอ้ยมีอีก <laughs> โคตรเนียนอ่ะมันหลบอยู่ซากรถถังไง แล้วพอออกไปแบบครึ่งคันแล้วอ่ะเพิ่งเห็นอ่ะ เรียบร้อยดิแตก เช็คความปลอดภัยหนึ่งรอบ โอเคเห็นแบลลี่ โอ้ยโอ้ยมัวแต่ดูข้างหน้า มัวแต่ดูแบลลี่โดนยิงฟรีเลย แต่ก็ยังไหวยังไหว ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เฮ้ย มันเห็นไหมเนี่ย หวังว่าไม่เห็นนะ โดนไปหนึ่งดอก ต้องถอยแล้วจริง ถอยมาถอยมาซ่อมซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมตรงนั้นแหละ เตรียมตัวตายได้เลย เอ้ยเชี่ย ยิงผิดคันไปยิง M41 เฉยเลย เดี๋ยวดิโหลดเร็วๆ โหลดนานจัดคนโหลดผมตาย อยู่นี่ ยิงได้แค่หัวดิ หัวนี่ยิงไม่ตายหรอกนะ แข็งโป๊ก ลองยิงไปก่อนเผื่อมีอะไรโอ้โหจุ่มวุบเลย เฮ้ยเราลืมไปหรือเปล่าเรามี squad head นี่ ทำไมไม่ใช้ล่ะ เดี๋ยวยิงลูกนี้ทิ้งไปก่อน โหลด squad head มับ เอา BMP ไปกันหนึ่งไปก่อนเลยหนึ่งคัน แล้วก็อีกคันใช่ไหมมันโผล่มาแค่ส่วนหัวเดี๋ยวลองเอา squad head ยิงดูครับผม ว่ามันจะตายไหม ไอ้คันนี้มันไม่ใช่อ่ะดิ คันนี้ผมยิงไม่เข้าหรอก มาแล้วโอ้ย เฮ้ยมันยิงเข้าเฮ้ยชิบหายละ ซ่อม29 วิเปลี่ยนเป็นลูกแรกเหมือนเดิมดีกว่า คาดหวังได้ดีกว่าเยอะ อย่าขึ้นเนินนี้มาก็พอ ถ้าขึ้นเนินนี้มาผมก็เสี่ยงเหมือนกัน โอ้โห ดีได้เป็นลูกควันอะ ถ้าลูกจริงนี่ตายนะเนี่ย โอ้โอ้ ตายของเท่ โดนอะไรตายก็ไม่รู้ไม่บอกด้วย อุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนยิง หาเลย ไป เรียบร้อยแตกหนึ่ง ทางอะไรอะ TS15 ผม AMD อืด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  นั่นเธอเห็นนะตายเลย ไม่เห็นนะดิ ซ้าย มับ โอ้ตายเหมือนกันรถพิไซ โดนโทฟ ต่างฝ่ายต่างเห็นกันอะ รถญี่ปุ่นอุ้ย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 ชี้ยิงเข้าอุ้ย เจ็บชิบหายเลย โอ้ยอย่างแรงอย่างแรง รถอะไรไม่รู้ แต่เจ็บมาก แรงจัดเลย จึ๊กระหว่างนี้ไปเปิดแมปดีกว่า ไปทางขวาผมต้นหน้าข้างหน้าอีกหนึ่ง สปอตให้เพื่อนแป๊บจึ๊กหนึ่งคัน ไป สู้รบปรบมือกับมันดีกว่า เพื่อนไปผมก็ไป เดี๋ยว support เองเพื่อนไปเลย มันไม่โหดหรอก เออจะเอ้ย แบดลี่ไอ้ท้าย89รถถังญี่ปุ่นอีกแล้ว เราคือเป้าหมายมันเฮ้ยขอบคุณเพื่อน เพื่อนรู้ลูกเสร็จเร็วกว่า เพราะผมคนโหลดตาย เฮ้ยเพื่อนกูอย่างโหดเลยอ่ะคันข้างหน้านัดเดียวตายนัดเดียวตายอย่างเดียวเลย ดูดิกว่าผมจะได้ยิงแต่ละคัน เพื่อนเก็บหมดแล้ว เออ ไปโอเคได้อีกหนึ่ง T10 ครับผม ตายไป ไปไกลนู่นเลย ยิงทันไหม ฮึบ อ๋อยังโหลดไม่เสร็จเลยอะ ไป โอเคตายซะก่อนจบเลย โอ้ยอย่าให้เอเบนั่นเห็นก็พอ รอดรอดรอดดีแล้วที่ขี่ลงมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันคุณลุงนี่ไอซู152 ไม่ได้ไปไม่ได้เฮ้ยแต่มันเซตซู57นี่ว่า ปู่จัดเลย แล้วก็ใช้ลูกนี้ เดี๋ยวทำทรงกับทำทรงผมว่ารู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง ไอ้มันเซตซู57เว้ยมันไม่ได้โหดขนาดนั้น ยิงทิ้งไปเลย มันต้องขึ้นมา ถ้ามันหิวมันจะขึ้นมา ถ้ามันหิวมันจะขี่ลงไป แล้วผมจะทำการยิงแถวนั้นแทนเอาแผนที่ทำมาเอาเพื่อนกูยิงตายหาหมด จบละ ยิงทิ้งเลยอย่างเงี้ย โอ้จะโชว์ช่ำซะหน่อย แบบขับผ่านแล้วก็ยิงต้ม ใช้แรงระเบิดให้เป็นประโยชน์ ไม่มีใครเกิดแล้วไงตอนนี้คือแบบในแมปเรานี่คือแบบบ้านเป็นของเราแบบ 100% แล้วอ่ะคือเราคุมหมดอ่ะ คุมโซนอ่ะ เกิดมาเหมือนรอวันตายอ่ะ เหลือแค่คันเดียวที่ยังไม่ได้เกิดนะครับ คือเกิดมาแบบรอ พวกผมได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกคุณไว้หมดแล้ว <laughs> เพียงแค่คุณกดเกิดออกมา เมื่อเกิดเป็นเครื่องบินมาเหรอ เฮ้ยเกิดเป็นฮอมาว่ะ ได้ยิงไหมเนี่ย เรียกกับเขาสักหน่อยสักลูก